คอนเซปต์การออกแบบบ้านที่ผมตั้งใจนะครับ ก็คือมีคอนเซปต์ว่า แบบบ้านดีไซน์ใหม่ที่ให้ความจริงยิ่งใหญ่กว่าความฝันนะครับ อันนี้ต้องมาอธิบายกันว่าความจริงเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าความฝันได้ยังไงนะครับ ปกติแล้วคนเรานะครับ อยากจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งหรืออยากจะปลูกบ้านเนี่ยมันก็จะมีบ้านในฝันอยู่นะครับ แต่เมื่อความฝันนะครับมาเจอกับงบประมาณ ในชีวิตจริงเนี่ย บางทีเราต้องเสียสละพื้นที่บางอย่างฟังก์ชันบางตัวนะครับ เพื่อให้ได้บ้านที่เราใช้งานได้ แล้วก็ยังอยู่ใน budget อยู่นะครับ ทีนี้คอนเซปต์บ้าน แบบใหม่ของเราเนี่ยคือ A Series เนี่ยนะฮะก็คือเราจะให้ความจริงเนี่ย นะครับยิ่งใหญ่กว่าความฝัน หมายความว่าคุณฝันไว้อย่างไรนะครับ คุณได้อย่างนั้นเลย เพราะว่าเราเนี่ยออกแบบโดยคำนึงถึงต้นทุนและฟังก์ชันการใช้งาน เป็นหลักนะครับ ให้ได้ฟังก์ชันครบถ้วนในขณะที่ต้นทุน ไม่สูงนะครับ ราคาขายก็เลยไม่สูงด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ บ้านครอบครัวขนาดกลางเนี่ยนะครับควรจะมีสักสี่ห้องนอน จอดรถสองคันนะครับ ฟังก์ชันต้องครบอย่างเช่นห้องรับแขกพักผ่อนนะครับ หรืออาจจะมีห้องทำงานเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ที่สำคัญคือส่วนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ครัวซักรีดซักล้าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านขนาดเล็กๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่ตรงนี้น้อยมาก หรือบางที่ไม่มีเลยก็ต้องไป apply ใช้เอาเองนะครับ แต่บ้านของเราเนี่ยออกแบบโดยคำนึงถึงฟังก์ชันใช้งานเป็นหลัก นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ออกแบบให้มันเกิดความประหยัด ทุกอย่างเลยนะครับ จนกระทั่งได้แบบบ้านที่สวยงามและเรียบง่ายออกมานะครับ ก็คือแบบบ้าน A Series อันนี้คือ เอ สามสามศูนย์ แบบบ้านใหม่เลยนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ แบบบ้าน A Series คือแบบบ้านที่เราออกแบบใหม่ สไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายนะครับ ฟังก์ชัน ใช้งานครบถ้วน ในงบประมาณ ที่คุณพอใจ ให้ความคุ้มค่าอย่างมากครับ ตามคอนเซปต์ แบบบ้านดีไซน์ใหม่ที่ให้ความจริงยิ่งใหญ่กว่าความฝันครับ
Smart Vision Smart Living.